มาแล้ว เอาละจ้า ออกมาแล้วพี่น้องชาวเรือครับเที่ยวนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยจัดเป็นขวัญใจให้กับพี่น้องชาวเรือชาวกรุงเทพมหานครแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้ชมเป็นขวัญตาเอาละไว้เปิดเป็นไทยปิดสนามเที่ยวนี้มาดูที่ว่าใครจะคว้าแชมป์ในประเภทเรือ30ใบพายต่อไป
ไม่รู้ว่าใครจะทำได้ไม่ได้แต่ว่าเรือดีเที่ยวแรกมาดูครับเที่ยวคนสวยแต่คนนี้คนสวยคนของคนเพชรบอกว่าเรือดี
ลูกประดูชนะแน่ลูกประดูลูกประดู โอ้ชนะเลย
ที่แต่ว่าเรือดีบอกว่าชลบุรีราชบุรีไทยมาดูคนไทยลอยหน้า
ชนะขาดเลยคราวนี้ ชนะขาดเลยครับ ชนะขาดเลยครับ
คนสวยก็บอกว่ายอมเสีย้แล้วไอ้ประดูเงินไทยลอยหน้าลอยตาใต้ที่ผามีหัวเรือเข้า
โอ ยอมแพ้เลย คนสวยยอมแพ้โอ้ย โอ
เป็น้ชัย
ลูกประดูชนะแล้ว
ครับก็
โอเค
เข้าเส้นชัยไปตามสายตาครับก็เป็นอันว่าทางด้าน
โอเค ท่าน
ประดูเงิน
ประดูเงิน
กองทัพเรือครับ
กองทัพเรือชนะครับ
สามารถ ครองถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สนามนี้
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
เปิดโลกเปิดชัยไปครองเป็นผลสำเร็จครับที่สะพานพระราม 8ครับ
เราเห็นก็ดีครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วย
ขอเสียงปรบมือครับโอเค
ต่อสู้กันสุดยอดเลยทีเดียว
ครับนะโอกาสนี้ต่อไปนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญผู้เกี่ยวข้องนะครับนะ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับนะก็มารวมกันด้านหน้าเวทีนะครับเพื่อทำพิธีปิดอย่างเป็นทางการและทำพิธี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อเดี๋ยวนึงเดี๋ยวถ่ายนี้ก่อนครับ
รับถ้วยพระราชทานอย่างเป็นทางการครับนะขอขอบคุณครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านพี่น้องชาวเรือทีมเรือฝีพายเรือทุกๆทีมครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ
เราสุดท้ายเลยนะครับ
ที่เอ่ยไปแล้วก็ดียังไม่ได้เอ่ยก็ดีครับคณะครูอาจารย์นิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะ
การแข่งขัน ประดูทองประดูเงินชนะครับ
ผู้จัดการแข่งขันจากสมาคมกีฬาเรือพายประเทศไทยนะครับเจ้าของสถานที่กรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่สวนหลวงพระราม 8ทุกๆท่านนะครับก็ขอ ขอบคุณมาณที่นี้นะครับสำหรับทีมเรือที่เดินทางกลับนะครับก็ขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยด้วยอำนาจบารมีของ รัชกาลที่ 8 นะครับนะอยู่ตรงนี้ก็อำนวยอวยพรอวยชัยให้ทีมเรือนั้นเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยกลับสู่มาตุภูมิทุกๆคนนะครับทุกๆทีมด้วยความปลอดภัยครับสำหรับวันนี้การ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับกองเรือดำน้ำนะครับกองทัพเรือนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกัน
แข่งขัน
safety ทางน้ำวันนี้ทำงานอย่างขมักเขม้นแข่งขันเลยทีเดียวยังไงต้องขอขอบคุณด้วย
ครับขอบคุณครับนะก็การแข่งขันในวันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผู้บรรยายนะครับก็อาจจะมีผิดพลาดอะไรต่างๆนานาไปบ้างก็ต้องขออภัยครับโดยนำทีมโดย
นะ
นักพากย์เสียงแหล่ผู้ยิ่งใหญ่ เสียงไพเราะเสียงหล่อ พี่บุญรอดเมคานะครับแล้วก็ทางด้านจิรวัฒน์กิจสละและชาวลิตนักเบศและสำหรับผมอภิชิตศรีชาตินะครับก็ขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดี
พายเรือขยับชักชักถึงมองสิ่งตรงจากภาคอีสาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับพวกเราทั้งสองคนอีกครั้งนะครับกับผมนายจตุพรศรีนวลนักศึกษาจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนครับ
และดิฉันนางสาวธันวรัตน์เจริญพิทักษ์พรนักศึกษาชั้นปีที่ 2 จากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนค่ะ พวกเราทั้งสองคนพิธีกรแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ MC of ธรรมศาสตร์จะรับหน้าที่ดำเนินงานในช่วงพิธีปิดนี้เองค่ะ
ถูกต้องครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปร่วมเฉลิมฉลองกันนะครับคุณ วันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆนะครับผมมาบอกต่อให้กับทุกๆคนนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ หลายท่านนะคะอาจจะเห็นบูธของพวกเขาแล้วนะคะนั่นก็คือ
แล้วก็เป็นการปิดฉากอย่างสวยงามนะครับ
บูธ Food Sport นะคะไทยแลนด์นั่นเองค่ะ วันนี้พวกเขามีกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ชวนทุกคนค่ะ มาออกกำลังกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทใดก็ตามนะคะ วิ่งปั่นพายเป็นต้นนะคะ ทุกๆการออกกำลังกายของทุกคนหมายค่ะ เพราะเราจะนำนะคะมาคำนวณเป็นแคลอรี่ และแปลงเป็นแคลอรี่ที่ใช้ไปนะคะ มาเป็นอาหารเพื่อส่งมอบให้กับผู้ที่ขาดแคลนต่อไปค่ะ โดยโครงการ Food Sport นะคะก่อตั้งที่